สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดก็ก่อนนะพี่น้องเด้อสุขอยู่ในเมืองคนนะครับถือรางวัลแล้วก็พรเพิ่นว่า ผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับนะฮะ ได้รับกาแฟนะครับไม่ได้นอนทั้งคืน กินแต่คอของอยู่บน
แข็งแรงทนถี่
แข็งทนถี่
นะคะ
นะครับขายดีมากๆนะใครมีร้านค้าเอาไปขายเลยนะครับสุดยอดกาแฟบำรุงร่างกายนะครับผู้โชคดีท่านต่อไปได้แก่หมายเลข22ครับ20อะไร ว้า
เต้นเต้นเต้นขึ้นหน่อยนะคะป๋า
เต้นอาจารย์พ่อ
เราจะให้ป๋าเต้นอยู่1 ชั่วโมง
โชว์เอลด้วยป๋าโชว์เอลด้วย
โชว์เอวด้วย เต้นก่อนค่ะป๋าถ้าอย่างนั้นจะแบ่งกันนะคะคนละกระป๋อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นารีอุปถัมภ์นะคะ มีอีพันกับอีพรนะคะ
นาลีอุปถัมภ์ใครนะ
อีพรกับอีพัน
อีพรกับอีพัน ไม่อยากทำธุรกิจหมอเสง
อันนี้ก็ไหลแล้วนะนี่